นะครับ ครับผม
ที่ไปน้ำหนักครับ
แม้น้ำหนักบ่มีครับเป็นยางโรงงานครับ
ยางโรงงาน
แม่นครับ
ได้ไหมตัดปะ
ประมาณเจ้าสามเจ้าสี่ตันนะครับ
น้ำหนัก
ยางครับ
น้ำหนักรวมเท่าไหร่
น้ำหนักรวมบ่ฮอดห้าสิบครับสี่สิบสี่สิบห้านะครับ บ่มีใบครับ
ถ้าต่อออกจากลานยาง
ได้ครับได้ สร้างอะไร
เอาให้เต็มที่ครับ ยังไงวันนี้เราก็ตกค้างอยู่แล้วหมานคักดี พี่น้องบ้านเมือง เราใส่ขี้ยางมานะคะขี้ยางก่อน บ่เกินค่ะแต่ว่า เหมือนเพิ่นซุ่มค่ะซุ่มแลนไลคุบเอาเลยล่ะซุ่มรถเลยล่ะ เราก็จอดให้พี่เขาชั่งนะคะเพราะว่าเราใส่มาไม่ได้เกินมันเป็นมันเป็นยางโรงงาน เพิ่นทำตามหน้าที่เพิ่นเนาะเฮาก็จอดให้เพิ่นสั่ง เพิ่งออกจากลานเมื่อกี้เลยออกมายังไม่ถึงยี่สิบนาที ไม่ใช่ไม่ถึงยี่สิบสิบกว่านาทีเอง ออกมาตอนสี่โมง สามโมงสามโมงห้าสิบนิดๆนะคะ พี่ อะไร เรานั่งดูอยู่ข้างบน ข้างล่างให้เจ้าหน้าที่เขาจัดการนะคะ ครั้งแรกเลยที่ โดนเรียกแบบนี้ ไม่เป็นไรค่ะของเราใส่ยางโรงงานมานะคะ โอ้ย มานทะเดมานทะเด อืม มานอลีหั่นล่ะ ใครแต่อีกคันหนึ่งเขาออกก่อนแล้วคนละครึ่ง ไอ้อีกคันหนึ่งไปหอดโรงงานก่อนสาคันนี้ก็ตามระเบียบค่ะ ไม่มีบินมาจ้าเขาไม่ได้ให้บินไม่ได้ให้อะไรมาเลย ข้อยก็ข้อยก็งงอยู่ว่ายางโรงงานคือบ่มีบินคือบ่มีหยังให้ ไม่มีบินน้ำหนักให้ ตอนนี้เราอยู่เส้นเอ่อ สมเด็จบัวขาวนะคะ ประมาณยี่สิบสามยี่สิบสี่เนี่ยแหละค่ะ หมายถึงน้ำหนักน้ำหนักของยางก้อนนะจ๊ะ ใส่มาไม่ได้เยอะ